พี่น้องครับสวัสดีครับผม มื่อนี้พาพี่น้องมาหาไต่กบครับ นี่ครับของน้อย เอาไม้ไผ่คาดไว้ครับหญ้าไม่ค่อยดี ครับ ตอนนี้ก็ออกมา อยู่ ทางเขาหมู่บ้านแล้วครับ ไปครับพี่น้องหาก้านกบ ก้านกบน้อยครับ โอ้นี่ครับเจอแล้วเจอแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับหนึ่งตัว กบน้อยครับ กบน้อยกบน้อย โอ้กบครับพี่น้อง ตัวใหญ่เติบเลยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้อีกตัวหนึ่งครับ พุ่น โอ้ครับตัวหนึ่งครับ ได้แล้วครับ อีกตัวหนึ่งครับ โดดมาเนาะ ใส่มือคุบเอาเลยครับ อ๊บนี่ครับ กบน้อยกบน้อย นี่นะครับน้อง วันนี้พาวีบาวีผ่านมาหากบครับ หาไต้กบไปกินมื้ออื่นครับพี่น้อง มื้ออื่นสิป่นกบ หมาก็เห่าครับ ไปครับพี่น้องครับไปเรื่อยๆครับ มันหมานมันหมานมือนี้ มันหมานเด้อมือนี้ พุ่นครับพี่น้องตัวหนึ่ง เห็นแล้วครับเห็นแล้ว นี่ครับพี่น้อง ใส่ด่างตบเอาครับ อย่ามันโดด นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวขอบคุณครับ ครับพี่น้อง กบน้อย ครับอีกตัวหนึ่งเห็นเลยครับ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว โอ้กบกบครับกบน้อยครับ เดี๋ยวไม่ต้องใส่ด่างตบครับ ครบไปเลย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้มันหมานครับมือนี้มันหมาน หาไปเรื่อยครับพี่น้อง หมาก็เห่าดีครับครับ กบปีนี้หลายหลายครับพี่น้อง จาก การสังเกตบ้างครับเอามาการสิมาไต่กบนั่นสิ กบน้อยสิหลายครับตอนตอนที่มันน้อยกว่านี้นะครับ หมาอยู่เถียงหน้าเพื่อนนี่ครับ มันเห่า เสียงบักบักบัก นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ผมไม่ได้เบิ่งตามันเลยครับบางทีก็ได้ เพราะการการกบนี่เขาจะเบิ่งตาเบิ่งยังมันนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่ง กบตัวนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง กบมันอยู่จังซี่แหละครับ นี่กบเอาครับ กบน้อยนะครับบ่แม่นเขียดโม เขียดก็มีครับมันตัวน้อยนี่ครับ ผมจะให้พี่น้องเบิ่งครับเขียดน้อย นั่น โดดไปแล้วครับผม ตัวน้อยบ่เอาครับปล่อยมันไป ให้มันใหญ่ก่อนครับ หาไต่ตามขอบกันท่าหน้านี่ครับพี่น้อง ได้เรื่อยๆครับ ซองเบิ่งตามันก็มีครับซองเบิ่งตา เพราะการไต่กบไต่เขียดนี่ต้องซองเบิ่งตามันครับพี่น้องเบิ่งตาเบิ่งหยังมันนะนะ แต่ว่าสายตาผมบ่ค่อยดีครับ <laughs> ผมก็เลยแน่เบิ่งโตมันแน่ตามันแน่ครับเห็นมั่งเห็นมั่งครับพี่น้อง อ่ะโอเคพี่น้องครับไปเรื่อยๆครับ นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ พอแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับตอนนี้ก็หาทุ่มแล้วครับผม นี่ครับ มาสรุปครับผมมึงรู้ได้หลายสำใดครับพี่น้อง ของเป็นนักนัก นะครับ ผมบอกกล้าเปิดแห้งครับอย่ามันโดดออก โอ้ โอ้ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ก็โอเคอยู่ครับผม นี่ครับตัวนี้สิออกมาแล้วนี่ นะครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วครับ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาส่องลองมาสั่งกิโลมั้งครับว่า มันจะได้จักโลครับ อืมได้จักโล ได้โลหนึ่งครับพี่น้อง โลนิดๆนี่ครับ ใส่ถุงแยงไว้ครับพี่น้อง อย่ามันโดด อ่ะโอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มันๆอยู่ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม